สวัสดีครับ สำหรับไผ่ข้าวหลามกาบแดงนะครับ อีกหนึ่งชุด วันนี้ทางสวนได้ทำการแพ็ค แล้วก็จัดส่งนะครับ ไปที่ตำบลท่าเกวียนอำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้วนะครับ ทางคุณพี่ได้สั่ง จำนวน 1 ชุดคือ 10 ต้นนะครับ ทางสวน แถมไป 2 ต้น แบบจัดส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ อยากได้ต้นพันธุ์ไผ่ข้าวหลามกาบแดง ในระยะนี้สามารถติดต่อทางสวนได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทร 0910515839 เพื่อนๆนำเบอร์โทรนะครับ ค้นหาในช่องเพิ่มเพื่อน โดยใช้เบอร์โทรมันจะขึ้นว่าสวนธนพัฒน์สกลนคร ก็สามารถทักทายเข้ามานะครับ สอบถามได้สำหรับกล้าไผ่ของทางสวนนะครับ ไผ่ข้าวหลามกาบแดงเนี่ย เป็นไผ่ที่เกิดจากการเพาะเมล็ดนะครับ เพื่อนๆที่นำไปปลูกก็ไม่ต้องกังวลว่าปลูกไป 1 ปี 2 ปีนะครับ เขาจะออกดอกตายนะครับ สำหรับไผ่ข้าวหลามกาบแดงก็เป็นที่นิยมนะครับ เป็นที่ ต้องการของแม่ค้าที่ทำการเผาข้าวหลามขายนะครับ เพราะว่า กระบอกไม้ไผ่ปัจจุบันเนี่ยเราไม่สามารถไปตัดตามป่าได้เหมือนในอดีต เพราะฉะนั้นหลายๆคนก็เลยต้อง หันมาปลูกกันนะครับ บางส่วนก็ อาจจะปลูกไว้สำหรับไว้ทานกันเองนะครับ ไว้เผากินกันเองในครอบครัว แต่ก็ มีจำนวนมากนะครับพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยที่เผาข้าวหลามโทรมาทางสวนนะครับ ต้องการลำไม้ไผ่ลำกระบอกข้าวหลาม ก็เพื่อนๆที่สนใจติดต่อสอบถามทักทายเข้ามาได้เลยนะครับ